เชิญอาจารย์จิรภาคมเขียวมอบของรางวัลค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ต่อไปนะครับ
ถึงตอนนี้มาถึง
เชียร์ลีดเดอร์กองเชียร์ก็ผ่านพ้นไปแล้วเหลือแค่ขบวนพาเหรด
หลังตื่นเต้นเนาะ
ครับผม
ประกาศเลยไหม ประกาศเลยนะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ คณะครุศาสตร์ค่ะ
ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่ คณะวิทยาการจัดการครับ
แต่รู้สึกว่าศิลปกรรมนี่จะดีใจกับทุกรางวัลนะคะ
แต่คาดหวังหรือเปล่านะครับสำหรับคณะศิลปกรรมนะครับ
ค่ะ และรางวัลชนะเลิศขบวนพาเหรดนะคะได้แก่ คณะไหนคะ คณะไหนคะ ชนะเลิศได้แก่คณะศิลปกรรมศาสตร์
ศิลปกรรมศาสตร์ ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับ